สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณทั้งของเก่าและของใหม่ที่คุณเพิ่งได้มาและของเก่าช่วงเวลานี้อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกล่าวกับคุณในเรื่องใดนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้พลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งได้มาและพลังงานของขลังของเก่าที่มีอยู่แล้วกำลังมาสื่อสารกับคุณอยากบอกให้คุณได้รับรู้อะไรนี่คือสีม่วงจ้วงซับค่ำคืนวันเสาร์นั่นเองนะคะพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณที่คุณเพิ่งได้มาและของเก่าของคุณที่มีอยู่แล้วกำลังจะนำส่งให้คุณได้พบสิ่งใด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคืออะไรคะนี่คือพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะที่คุณได้มานะคะเพิ่งได้มาและเป็นพลังงานของขลังนะคะที่อยู่ณปัจจุบันนี้ถ้าใครยังไม่ได้รับนะคะไม่ได้รับของใหม่มาของเก่าที่อยู่ในบ้านคุณท่านกำลังจะมาส่งสัญญาณว่าคุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับความสุขแบบทะล้นทะลักความสุขแบบเอ่อล้นนี่คือ10ถ้วยความสุขแบบเอ่อล้นมีทุกสิ่งทุกอย่างมีอาณาจักรเป็นของตัวเองจักรวาลเป็นของคุณคุณพร้อมหรือยังคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านบอกว่าท่านกำลังจะมอบกุญแจเงินและกุญแจทองเปิดตู้เซฟให้คุณคุณพร้อมที่จะรับกุญแจเงินกุญแจทองที่จะเปิดล็อกรหัสลับประตูเงินประตูทองประตูด้านความสุขความสำเร็จ หน้าที่การงานทุกสิ่งตามที่คุณปรารถนาคุณพร้อมหรือยังคะนะคะนี่คือพลังงาน นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของขลังนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีอยู่และคุณเพิ่งได้รับมาตอนนี้เวลานี้ท่านมาสื่อสารกับคุณแล้วและตอนนี้เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพร้อมหรือยังคุณพร้อมหรือยังที่จะมีโชคลาภท่านจะมามอบครั้งแรกเลยพบตนุตั้งแต่วินาทีนี้ไปคุณจะมีโชคลาภตลอด53วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภโชคลาภก้อนใหญ่ขึ้นอยู่ไม่ก้อนใหญ่ได้ไงคะจนคุณมีซื้อที่ซื้อทางซื้ออาณาจักรมีบ้านมีธุรกิจเป็นของตัวเองมีอาณาจักรเป็นของตัวเองคุณต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะ และอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจออยู่นะตอนนี้ คุณพร้อมหรือยังคะ โชคลาภที่จะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วแบบกระทันหัน ท่านเข้ามาเตือนคุณในเรื่องอุบัติเหตุ หรือเรื่องอะไรต่างๆ ก็ให้ระวังนะคะ เมื่อได้รู้แล้วตอนนี้เวลานี้คุณได้หลุดพ้นออกจากวิกฤตในชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม เพราะว่านี่คือดวงจิตดวงวิญญาณท่านมาปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่หนักหน่วง เมื่อคุณล้มแล้วคุณไม่ได้นั่งอยู่กับที่ คุณลุกขึ้นเดินแล้วคุณวิ่งเพื่อก้าวไปสู่จุดมุ่งหมาย ท่านเห็นความเข้มแข็งในความพยายามของคุณนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรอีกคะ ขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเวลานี้ คุณเคยเจอนะคะ ธุรกิจปัญหาที่ล้มละลายนะคะ วิกฤตในชีวิตมาแล้ว และตอนนี้ท่านกำลังจะมามอบโชคลาภให้คุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณกำลังจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสรื่นเริงอีกครั้ง คุณเห็นไหมคะ มือหนึ่งถือเหรียญ มือหนึ่งถือดอกไม้ หมายถึงว่าคุณจะกลับมาสวยสะพรั่งอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณได้ผ่านช่วงวิกฤต เมื่อมีช่วงวิกฤตในชีวิตมันจะมีร่างกายทรุดโทรมมากนะคะ เพราะเราก็เคยเป็นพอมันผ่านวิกฤตในชีวิตแล้ว ร่างกายคุณกลับมาฟื้นฟู มีชีวิตชีวา มีความสุข คุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้น คุณเป็นคุณแม่ที่ดี คุณเป็นภรรยาที่ดี คุณเป็นหัวหน้างานที่ดี คุณมีความสวยความออร่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว นับจากนี้คุณจะมีความสุขและมีออร่ามากขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า พันเท่า แต่ถ้าคุณปรารถนาบางคนอาจจะเลิกลากับแฟนไปก็ได้นะคะ เพราะ Tower มันแปลไปได้หลายทาง บางคนมีการหย่าร้าง บางคนธุรกิจออกจากงาน บางคนธุรกิจมีปัญหา คุณจะได้ฟื้นฟูธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ King นะคะ King of Pentacles Queen of Pentacles ขอบคุณค่ะ จบ จบ คนนี่คือพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณเป็นของเก่าและคุณรับของใหม่มา แต่ถ้าคุณยังไม่เคยรับของใหม่มา เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณมาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ดูพฤติกรรมของคุณเห็นความอ่อมความยมความเจ็บความรักกำใจของคุณทุกสิ่งทุกอย่าง และตอนนี้เวลานี้ท่านมาสื่อสารกับคุณท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมามีความสุข เป็นราชินีถือเหรียญและราชาถือเหรียญผู้มีความมั่งคั่งและรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ผู้ชายนะคะ คุณจะมีทรัพย์มีสินมหาศาล คุณเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา นี่คือวังของคุณ คุณเห็นไหมคะ คุณจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองมากยิ่งกว่าเดิม ประสบการณ์ที่ผ่านมาหล่อหลอมให้คุณมีความแกร่งมากยิ่งขึ้น คุณเป็นคนที่ใจดีมากนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือลูกน้อง support ลูกน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ด้านความคิด เป็นผู้ใหญ่ใจดีนั่นเอง และถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าสวยและรวยมากนั่นเองนะคะ และคุณเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ถ้าคนยังไม่มีเนื้อคู่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง เป็นเนื้อคู่ที่เหมาะสมซึ่งกันและกัน นี่คือครอบครัวของคุณ ถ้าคุณมีแฟนแล้ว หรือได้แต่งงานแล้ว นะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมายิ่งใหญ่ว่าเป็นมหาเศรษฐี ราชาโชคและเทวีโชค ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ตอนนี้ไม่ใช่ผลบุญเก่า แต่เป็นพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณ เป็นของเก่าและของใหม่ที่คุณเพิ่งได้รับมา แต่ถ้าคุณยังไม่ได้รับมา คุณก็จะได้รับนะคะ จากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เก่าที่อยู่กับคุณสถิตอยู่กับคุณ ถึงเวลาที่ท่านมีพลังมหาศาล ถึงเวลาและจังหวะดีที่ท่านจะมามอบให้คุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะคะ นี่คือ The Empress นะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะ คุณก็มองคุณแม่ที่มีอายุ 50-60 อยู่แล้ว คุณก็มองดูตอนนี้ คุณกำลังเฝ้ามองดู ลูกของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เพิ่งแต่งงาน หรือกำลังจะแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานกับคู่ที่ใช่ และคุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะ แต่ถ้าผู้หญิงที่มีอายุมากแล้วนะคะ ไม่สามารถมีเบบีหรือว่ามีลูกที่โตแล้ว ลูกคุณก็จะสร้างความสุขให้คุณ คุณเป็นนักธุรกิจ เป็นมหาเศรษฐี ไม่ใช่แค่เศรษฐีนั่นเองนะคะ นี่คือความเจริญรุ่งเรืองของคุณ รวยเหลือๆรวยค่ะนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมามอบให้คุณ พลังงานของขลังนะคะ ที่อยู่ในบ้านของคุณ ที่อยู่ในคอนโดของคุณ ที่อยู่ในห้องคอนโด ห้องเช่าบ้านเช่าของคุณนั่นแหละค่ะ ท่านกำลังจะมามอบโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ให้กับคุณความสำเร็จในธุรกิจการงาน ไม่ว่าคุณทำอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอก อยากจะมอบให้คุณเรื่องราวอะไรคะ ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้วต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณนับจากนี้ ท่านบอกว่าคุณอยากมีบ้านใช่ไหม คุณจะได้บ้านหลังใหม่ คุณเห็นบ้านไหมคะ นี่คือบ้านของคุณคฤหาสน์หลังราคา 60 ล้าน 70 ล้าน คุณก็จะมี แล้วมียังไม่พอครอบครัวของคุณลูกหลานของคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ ธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ณ ตอนนี้เวลานี้ท่านมามอบความสุขให้คุณแล้ว คุณพร้อมหรือยังคะ โอ้ยเราตื่นเต้นนะคะ นี่คือ10เหรียญนะคะ โชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง และธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา คุณอาจจะได้โชคลาภฟุกๆแบบ100 ล้าน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะ คุณทำโปรเจกต์นะคะ คุณเคยธุรกิจของคุณเคยล้มละลายแล้ว แต่ล้มละลายครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะได้เงินค่าประกันเงินค่าชดเชยของธุรกิจของคุณก็ได้ แล้วคุณก็มากอบกู้ธุรกิจของคุณใหม่ ให้ธุรกิจของคุณกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ ช่วงเวลานี้คุณพร้อมหรือยังคะ นี่คือพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของเก่าและของใหม่ที่คุณเพิ่งได้รับมาไม่นานมานี้นะคะ ที่อยู่บ้านของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ลุ้นกัน The Moon นะคะค่ำคืนนี้ท่านมาสื่อสารกับคุณ คุณไม่ต้องมีความเป็นกังวลอะไรแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ให้คุณผ่อนคลาย ฝันร้ายของคุณได้จบมาเนิ่นนานแล้ว ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ สดใสนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ปล่อยวางความอ่อมความยม แม้ในค่ำคืนที่มืดมิด แต่คุณก็มีแสงไฟในใจเห็นไหมคะ แม้แต่คุณเดินอยู่ในป่า คุณก็ยังมีแห่งหิ่งห้อยคอยนำทาง เหมือนชีวิตของคุณสว่างไสวอยู่เสมอนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของท่าน ท่านบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ คุณยืนหยัดด้วยตัวของคุณเอง ท่านมองเห็นการกระทำของคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันถึงเวลาที่ท่านอยากจะมาสื่อ ท่านก็มาสื่อนั่นเองนะ เมื่อเราศรัทธาพระองค์ท่านก็มาสื่อกับคุณ มาบอกคุณให้เตรียมรับโชคลาภเงินทองนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณปล่อยวางได้เลยค่ะ อะไรที่คุณปรารถนาเขียน message ถึงจักรวาลนะคะ เขาเรียกว่ากฎ manifest นะคะ ถึงจักรวาลว่าคุณต้องการแบบนี้ และกฎจักรวาล จักรวาลมอบให้คุณแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นคำร้องขอของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับโอกาสในเรื่องการเงินที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานเงินก้อนนี้นะคะ ความสำเร็จครั้งนี้จะมีคนมาเสนอโปรเจกต์ให้คุณ คุณจะมีคู่ค้าหุ้นส่วนเข้ามา นะคะเสนอให้คุณรับโปรเจกต์แล้วโปรเจกต์นี้ก็นำพาเงินทองเข้ามาหาคุณนั่นเองท่านจะมอบโชคลาภให้กับคุณนะคะมหาศาลนั่นเองไม่ใช่โชคลาภแค่เล็กๆแต่จะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงนักธุรกิจคุณก็จะได้จับโปรเจกต์ชิ้นใหญ่นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะถ้าเป็นเรื่องคดีความคุณจะได้นะคะชัยชนะจากเรื่องคดีความแล้วคุณจะได้ผลประโยชน์หรือนะคะบางคนนะคะท่านบอกว่าณตอนนี้เวลานี้เรื่องบางเรื่องมันกำลังจะจบลงเดือนตุลาคมนะคะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะท่านจะมามอบนะคะความสุขให้กับคุณในเดือนตุลาคมก็ได้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามท่านกำลังมามอบความยุติธรรมให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องคดีความคุณไกลเกลี่ยแล้วไกลเกลี่ยครั้งนี้คุณได้รับผลประโยชน์ได้รับผลตอบแทนถ้าเป็นเรื่องธุรกิจนะคะธุรกิจของคุณก็จะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่ค่ะ นะคะตอนนี้ Page of Swords ให้คุณมุ่งมั่นท่านมองเห็นความมุ่งมั่นความกล้าของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเด็กถือดาบหมายความว่าคุณมีความมุ่งมั่นความฝ่าฟันความทะเยอทะยานเหมือนคุณบางคนนะคะอายุ40ปี50ปี60ปียังกลับไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคุณมีความพยายามมีความมุ่งมานะบุบั่นไม่ยอมแพ้ความเป็นคนไม่ยอมแพ้นี่แหละค่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะท่านก็รักและเอ็นดูคุณแต่ถ้าเป็นคุณแม่นะคะลูกของคุณอาจจะดื้อนิดนึงลูกที่เป็นลูกผู้ชายนะคะอาจจะสร้างความลำบากใจให้คุณนะคะเพราะเขาเป็นเด็กผู้ชายที่มีความโลดโผนอาจจะสร้างความลำบากให้กับคุณแต่ให้คุณปล่อยวางค่ะเดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นเขาก็จะคิดได้เองนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจลูกน้องคุณอาจจะสร้างความลำบากใจให้คุณให้คุณปล่อยวางวางให้ลงปลงให้ได้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าตอนนี้เวลานี้นะคะชีวิตของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Swords คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้นเราบอกเลยว่าคุณจะสวยคุณจะมีออร่านะคะแล้วคุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะถ้าคุณอยากจะมีเบบีถ้าคุณต้องการแต่งงานหรือว่าคุณไม่ต้องการแต่งงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสใหม่ๆคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนสวยเตรียมตัวรับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆเป็นตำแหน่งหน้าที่ระดับหัวหน้าระดับผอ.
ระดับฝ่ายนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งพนักงานธรรมดา แต่เป็นระดับหัวหน้านั่นเองนะคะ ความฉลาดความเก่งแล้วคุณจะได้พบปะเข้าสังคมมากขึ้นทำ relationship กับคู่ค้าของคุณมากขึ้นนั่นเอง ลูกน้องของคุณต่างก็ชื่นชมในศักยภาพความเก่งของคุณที่หาตัวจับยากนั่นเองต่อค่ะ นะคะ ที่จริงเรื่องของคุณอะนะคะ เรื่องที่มันเจ็บหนักๆอะมันอาจจะผ่านไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วค่ะนะคะ แต่คุณได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจมันจะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนเข้มแข็งขึ้น การที่คุณเจอบางคนเจอมาเป็น10ปี บางคนเจอมาเป็น20ปีนะคะ แล้วนี่คือด้วยความเข้มแข็งความสตรองของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังที่นะคะอยู่กับคุณมาตั้งเนิ่นนานแล้ว และของใหม่ที่คุณรับมา แต่อันนี้เราบอกเลยว่านะคะ ของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์เก่านั่นเอง เพราะว่าเป็นสิงโต สิงโตก็หมายถึงว่าผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ที่คุณเคารพและศรัทธาจะมาคอยหนุนหลังคุณอยู่เสมอ ปกป้องคุ้มครองคุณไม่ให้คุณได้รับอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอันตรายทั้งภายนอกและภายในตัวคุณนั่นเองนะคะ โอ้ดีมาก ตอนนี้คุณจะมีผู้ใหญ่มาคอยอุปถัมภ์คุณแบบไม่มีที่สิ้นสุด infinity ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาของหาคุณโดยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะคืออะไรคะนี่คือ3ถ้วย คุณพร้อมหรือยังคะที่จะกลายเป็นคนใหม่บางคนจะได้ไปงานแต่งงาน หรือตัวคุณเองจะได้แต่งงานนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่กำลังเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ เงินทองธุรกิจการงานของคุณบางคนได้เปิดร้านใหม่ได้เปิดองค์กรใหม่ได้เปิดธุรกิจใหม่บางคนไปงานแต่งงานบางคนเจอแจ็คพอตได้แจ็คพอตแล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ3ถ้วยไม่มีอะไรเลยค่ะ3ถ้วยมีแต่ความรื่นเริงการเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ เฉลิมฉลองเงินทองที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ไปงานแต่งไปงานรื่นเริงหรือว่าเฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะพลังงานนะคะของขลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าและของใหม่นะคะ ที่คุณเพิ่งได้รับมาท่านรักและเอ็นดูคุณ คุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้คู่รักนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังลงมาโปรดคุณให้ครอบครัวของคุณมีความสุข คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสุขนี้ได้เลยค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะได้เจอรักแท้ บางคนจะได้ไปงานเฉลิมฉลอง แล้วไปเจอคู่โซเมทในงานเฉลิมฉลองก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะบางคนการงานทำให้ได้เจอกันนะคะ ธุรกิจการงานทำให้ได้เจอกันได้เจอคู่รัก แต่ถ้าคนที่ มีคู่รักอยู่แล้วคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วได้ไปรับหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่เดิมแน่นอนค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบที่คู่ควรและเหมาะสมสำหรับคุณมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนอาจจะย้ายไปสาขานั้น หรือถ้าคุณไม่ได้ย้ายไปสาขาอาจจะจากเป็นระดับรองหัวหน้าจะเป็นหัวหน้าสาขาแบบนี้ค่ะ แต่เป็นระดับหัวหน้านั่นเองเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิงและที่สำคัญคุณมีบริวารลูกน้องที่คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีบริวารที่ดีเราบอกเลยค่ะ บริวารพร้อมที่จะ support อยู่เคียงข้างคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ด้วยบุญกุศลของคุณ ครอบครัวของคุณก็จะนำพาแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ ขอบคุณค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจอะไรณตอนนี้เวลานี้ หากคุณคิดจะนำเงินไปลงทุนธุรกิจการค้า ที่ผ่านมาคุณเคย พลาดแล้วโดยไม่มีความรอบคอบนับจากนี้คุณมีความรอบคอบ มีความเก่งในด้านการลงทุนการเก็งกำไร ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรช่วงการเทรดหุ้นต่างๆ คุณก็สามารถลงทุนได้เลยค่ะ อันนี้คือพลังงานนะคะของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งของเก่าของใหม่ที่คุณได้มาและยังมีอยู่ในปัจจุบัน ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้รับมา ก็คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าที่อยู่ในบ้านคุณ ท่านมาเปิดเผยความลับนี้และท่านมามอบให้คุณตรงๆเลยค่ะ เตรียมรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือราวปาฏิหาริย์นั่นเองเพราะมันขึ้น The Tower ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะบางทีนะคะ ความรู้สึกเรานะคะ The Tower ในครั้งนี้เราบอกเลยว่าเรารู้สึกแบบนั้นนะ เพราะหัวใจเราฟู เราบอกเลยว่า The Tower ครั้งนี้ไม่ใช่ The Tower เรื่องร้าย มันอาจจะเป็นแจ็คพอตในชีวิตคุณก็ได้ แจ็คพอตคือแจ็คพอตในเรื่องที่ดี แจ็คพอตในเรื่องโชคลาภ10 เหรียญนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกแบบนั้น นะคะ หัวใจเราเฟื่องฟู ถ้าใครเจออุปสรรคเรื่องการล้มละลาย นับจากนี้คุณจะไม่ล้มละลาย ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นขึ้นมานะคะ นี่คือคุณใช้กฎ Manifest ถูกต้องแล้วนั่นเอง คุณไม่มีความอยากได้ แต่คุณเป็นคนที่ได้รับแล้ว นั่นเองด้วยความที่คุณทำบุญทำกุศล สร้างบุญสร้างกุศลเมื่อถึงจังหวะชีวิต พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังที่อยู่ในบ้านของคุณต่างมามอบพรนี้มอบกุญแจเงินมอบกุญแจทองให้คุณได้ไขความลับไขเงินไขทองของพระองค์ท่านส่งตรงให้คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณเห็นกุญแจเงินและกุญแจทองที่ท่านกำลังมอบให้คุณไหมคะคุณพร้อมหรือยังให้คุณแค่หนึ่งเดียวเห็นไหมคะนี่คือวาจาศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะและนี่คือ The Magician นะคะ ท่านมามอบให้คุณโดยตรงไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุดินน้ำลมไฟตอนนี้คุณท่านมามอบพลังงานแห่งพลังงานแม่เหล็กแห่งความดึงดูดคุณอยากดึงดูดอะไรคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นตามที่คุณปรารถนาถ้าคุณขอพรหมายความว่าคุณขอพรกับพระองค์ท่านตรงๆว่าคุณปรารถนาจะมีทรัพย์จะมีโชคให้ท่านประทานพรให้คุณมีโชคมีทรัพย์นะคะจำนวนเท่าไหร่นะคะคุณเอ่ยไปตามจำนวนไม่ต้องกักค่ะพูดกับพระองค์ท่านตั้งแต่ค่ำคืนนี้แล้วพูดทุกๆวันนะคะพูดกับพระองค์ท่านเวลาคุณเจอหน้าพระองค์ท่านพระอยู่ตรงไหนนะคะของขลังที่คุณวางไว้อยู่ตรงไหนคุณพูดกับท่านบ่อยๆแล้วท่านจะมอบให้คุณมอบให้เร็วด้วยเพราะว่านี่คือท่านมอบวาจาสิทธิ์ให้คุณแล้ว infinity คุณเห็นไหมคะคุณเห็นไหมเกิดปาฏิหาริย์ไหมคะ คุณเห็นเลข infinity ไหมคะท่านอยู่กับคุณตลอดเวลานี่คือเลข infinity นะคะสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ และที่สำคัญให้คุณหมั่นสร้างแต่ความดีได้มาแล้วก็ทำบุญทำกุศล เผื่อแผ่ช่วยเหลือคนอื่นแต่ก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้คุณช่วยเหลือตัวเองก่อนให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนั่นเองนะคะเมื่อคุณมีความสุขแล้วคุณค่อยไปช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ตามคุณจะเจอคู่ soulmate ตลอด3เดือนนี้คุณจะได้คู่ที่ใช่นั่นเองบางคนจะได้เจอคู่แต่งงานได้แต่งงานบางคนแต่งงานแล้วชีวิตแต่งงานครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็กก็จะมีความสุข เราบอกแล้วไงว่าท่านจะมามอบแต่ความสุขให้คุณเพราะจังหวะนี้ท่านมาโปรดคุณแล้วท่านมามอบกุญแจเงินกุญแจทองให้คุณนะคะคู่โซเมทที่แท้จริงคุณจะได้แต่งงานค่ะเราบอกเลยถ้าคุณปรารถนานะจะแต่งงานคุณจะได้แต่งงานแล้วคุณจะเจอเนื้อคู่ที่ใช่ที่เหมาะสมซึ่งกันและกันคุณว่าปาฏิหาริย์ไหมคะนี่คือเราบอกเลยว่าปาฏิหาริย์มากๆแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณต่อค่ะ นะคะ5ถ้วยความผิดหวังเสียใจ ถ้าตอนนี้เวลานี้นะคะ บางคนนะคะ คุณเคยผิดหวังความรักความเสียใจนะคะ มาแล้วใช่ไหม เคยพลาดโอกาส มีการหย่าร้าง ลองโอเพนดูนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะ เพราะว่ามันขึ้นให้โฟกัสในสิ่งที่มีความสุข เห็นไหมคะ นี่คือคุณไม่ได้โฟกัส คุณโฟกัสในสิ่งที่สูญเสีย ให้คุณโฟกัสที่2ถ้วย คุณสูญเสีย3ถ้วยไป แต่คุณก็ยังมีชีวิตและลมหายใจ บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คนที่ไม่คู่ควรกับคุณเท่านั้น ถึงเดินออกจากชีวิตคุณไป ไม่ว่าจะเป็นคนรัก หรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณแล้วเดินออกจากคุณไป แสดงว่าคนนั้นไม่คู่ควรสำหรับคุณนั่นเองแล้วคุณก็ไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์กับคนคนนั้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็นแล้วก็ศึกษานะคะ เปิดใจศึกษาสิ่งใหม่ๆ Hermit มาบอกครั้งนี้หมายความว่าคุณจะได้จบสิ้นสักทีเรื่องความรัก บางคนอาจจะมีเลิกลากับคนรักหรืออะไรก็ตามแต่ให้คุณ open เปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามา The Hermit หมายถึงว่าการศึกษาเรียนรู้ บางคนจะได้ เดินทางแล้วได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ The Hermit ออกมาครั้งนี้หมายความว่าคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับที่สูงขึ้นในเรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าการเรียนการสอบบรรจุอะไรก็ตามแต่นั่นเองนะคะ ขอสักใบค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ นับจากนี้นี่คือพลังงานที่ท่านมาสื่อกับคุณในเดือนกันยายนนี้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณดูนะคะ นี่คือพลังงานนะคะ เดือนกันยานะคะ Hermit ก็หมายถึงเดือนกันยายน แล้วคุณจะได้หลุดพ้นจากความอ่อมความยมภายในเดือนกันยายนนี้ และเริ่มต้นใหม่ๆในเดือนตุลาคมเดือนนะคะ จัดติกนะคะ5เหรียญไม่ใช่ไพ่หลายท่านมาบอกว่านะคะ คุณจะได้หลุดพ้นนะคะ ออกจากความขาดแคลน ออกจากความอ่อมความยมในครั้งนี้ ในเดือนกันยายนนี้มันเร็วมากค่ะ และชีวิตใหม่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่สักที5เหรียญแล้วก็5ถ้วยความอ่อมความยมจะไม่มีในชีวิตคุณอีกต่อไป ให้คุณได้รู้ในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาสื่อสารกับคุณ ท่านได้เปิดกุญแจเงิน กุญแจทอง ให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รับทราบแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณมีพลังงานอ่อมความขาดแคลนจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ 1,000,000%ค่ะ เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามีบางคนยังค้างคาใจ ไม่ต้องค้างคาใจค่ะ เพราะตอนนี้เดือนกันยายนมันจะชะล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือราชาถือไม้เท้า ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้เวลานี้คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ธุรกิจการงานของคุณคุณลองเปิดใจนะคะ แล้วคุณจะเจอคู่ที่ใช่สำหรับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณจะเจอเนื้อคู่ในสถานที่ทำงานหรือว่าไปทำอะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้เจอนิสัยเหมือนกัน เป็นคู่เหมือนกัน นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจการงานของคุณที่ทำณตอนนี้ เวลานี้คุณเป็นคนเก่ง คุณมองโลกในแง่ดี แล้วคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มุมมองที่ไม่เหมือนใครนะคะ นี่คือสิ่งที่จะมาชะล้างนะคะ ชีวิตคุณนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมในครั้งนี้ในเดือนกันยายนนั่นเองและความสำเร็จของคุณ คุณจะได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับผอ.เป็นตำรวจเป็นอะไรก็ตามแต่แล้วคุณก็เป็นคู่ที่เหมาะสมซึ่งกันและกันนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มาเราสลับให้แล้วนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะโดนชะล้าง คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนและเรื่องความรักความอ่อมความยมจะไม่มีในชีวิตคุณ เดือนตุลาคมเป็นเดือนตุลาที่มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณ เดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนแห่งการชะล้างความขาดแคลนออกไปจากชีวิตคุณ ความอ่อมความยมออกไปจากชีวิตคุณ เพราะได้กุญแจเงินกุญแจทองจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วโชคลาภเงินทองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจหรือว่ารับราชการก็ตามนะคะ หรือว่าประกอบวิชาชีพอะไรก็ตามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จความรุ่งเรืองนี่คือพลังงานของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของเก่าและของใหม่มามอบให้คุณมาปลดล็อกให้คุณได้ปลดล็อกจากความอ่อมความยมโคตรดีเลยค่ะ เราขอวางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะมันดีเหลือเกินอันโจทย์สำหรับแม่หมอเลยว่าท่านมาปลดล็อกให้คุณในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ